ครับผม มาดูกันจัดๆเลยครับนี่คือโกดังเก็บปุ๋ยนะครับนี่ฮะนี่คือคลังสต็อกนะครับนะครับมี หลากหลายแบรนด์นะครับทั้งปุ๋ยอินทรีย์อินทรีย์เคมีและปุ๋ยเคมีนะครับ สูตรดังยอดฮิตมีครบเลยครับที่ร้าน นบเคมีการเกษตรครับอยู่ที่แก่งหางแมวนะครับตรงนี้ครับใกล้ๆแยกแก่งนะครับหมายความว่าถึงปุ๊บเนี่ยวิ่งมาปั๊บเนี่ยก่อนถึงสี่แยกครับอยู่ซ้ายมือนะอยู่ซ้ายมือครับนะฮะเนี่ยฮะก็เห็น เด่นชัดนะครับนะครับเนื่องเนื่องจากว่าร้านเขากว้างใหญ่ไพศาลมากๆเลยสุดลูกหูลูกตาเลยโอเคครับนี่มาดูกันครับเรามาดูปุ๋ยนะครับเถ้าแก่ปุ๋ยที่นี่ครับดูนะฮะว่าเราเป็นร้านปุ๋ยเนี่ย มันใหญ่ขนาดไหนครับมันมีสต็อกมากขนาดไหนครับเพียงพอแต่ความต้องการของลูกค้าที่จะมาซื้อปุ๋ยที่ร้านนี้นะครับร้านนกการเกษตรครับนี่ฮะมีหลายตาเลยอ่าถ้าท่านเห็นอยู่เนี่ยผมไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับมันเป็นแบรนด์ดังๆอยู่แล้วครับโดยเฉพาะนี่ครับนะครับแบรนด์นี้ครับนะนี่จากอ่าเบสฟาร์มสูตรหกสามสามครับนะนี่ก็ ปุ๋ยดังของอ่าบริษัทเอสเบสฟาร์มผู้ผลิตก็คือโรงงานเอสทีเฟอร์ติลิตี้จำกัด ท่านดร สมบัติสุปณีครับเรามาดูกันนะครับนี่ฮะเนี่ยตังปุ๋ยกัน เยอะแยะมากมายเลยครับนะก็โรงงานดังนะครับที่ อยู่ที่ดินเพชรนะครับก็บางเลนนครปฐมนะครับของท่านดรสมบัติสุปณีครับนี่ฮะเห็นไหมครับก็จะระบุชัดเจนมากๆเลยเห็นไหมครับนี่ครับตาดินเพชรนะครับตัวนี้สูตรหกสามสามครับยอดยอดนิยมนะครับเป็นปุ๋ยที่ขายดีนะครับนี่ฮะผู้ผลิตสถานที่ผลิตมีหมดเลยครับบริษัท เอส ที Fertility จำกัดนะครับเห็นไหมฮะอ่าเลขที่หนึ่งหนึ่งหกหมู่ห้าถนนสองพี่น้องอ่าลาดบัวหลวงตำบลดินเพชรอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมครับนี่ครับชัดเจนมากๆเลยนะครับโดย บริษัทเบสฟาร์มนะเป็นผู้จัดจำหน่ายครับก็มาดูครับนี่ฮะข้างในครับนะฮะ นะถ้าท่านท่านผู้ชมทางบ้านครับดูครับนะสูตรปุ๋ยต่างๆก็มีมากมายมามาร้านนี้ครับเรียกว่ามาที่ที่นี่ครับจบเลยนะครับจบที่เดียวนะครับมาร้านนี้ก็คือจบถ้าอยากได้สูตรไหน ครบมากมายครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์อินทรีย์เคมีครับนี่ก็ ตัวนี้ก็คืออ่า นี่คือปุ๋ยอินทรีย์ครับ ปุ๋ยอินทรีย์ครับเห็นไหมฮะเบสฟาร์มตานินเพชรอันนี้ชนิดเม็ดนะครับตัวนี้ครับนะฮะ ตัวนี้ก็กระสอบหนึ่งก็ห้าร้อยห้าสิบนะฮะขายปลีกอยู่ห้าร้อยห้าสิบนะครับตัวนี้ครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนื้อสวยมากครับนะฮะนี่ก็อ่าเห็นนะฮะท่านจะเห็นว่า จุลินทรีย์ทำงานแล้วนะครับ ซี เพียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้สูตรอินทรีย์เพียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีตัวนี้ครับ ชนิดผงตัวนี้ครับขายดีมากๆเลยตัวนี้ครับชนิดผงครับนี่ฮะตัวนี้ครับ อ่าปุ๋ยอินทรีย์ นะครับ เบสฟาร์มตานินเพชรชนิดผงตัวนี้ขายปังมากๆเลยนะครับใครได้ใช้แล้วประทับใจทุกคนเลยครับอ่านะนี่กระสอบนี้นะครับเขาขายปลีกกันอยู่ก็สามร้อยห้าสิบนะครับยังไงก็มาติดต่อร้าน อ่าที่ร้านนบเคมีการเกษตรได้เลยครับนี่ชนิดชนิดผงนะครับนี่ฮะตัวนี้ก็คือเป็นอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างไม่ปั้นเม็ดครับนะตัวนี้นะครับเนี่ยสูตรตัวนี้ครับขายดีมากๆเลยนะครับนี่ฮะเรียกว่าปุ๋ยปุ๋ยร้อยปุ๋ยปุ๋ยร้อยอินทรีย์ร้อยอินทรีย์ล้วนนะครับนี่ครับนี่เนื้อเขาสวยมากๆเลยนะครับนี่ฮะโอ้เปิดมาให้รู้เลยว่าเป็นปุ๋ยจากโรงงานเอสทีครับกลิ่นก็สุดยอดมากฮ่าเห็นไหมนะตัวนั้นก็คือ อ่าหกสามสามนะครับนี่คือ โกดังที่นี่ครับมีหลายแบรนด์หลายตานะครับมากมายที่เรียกว่าเอาไว้รองรับพี่น้อง เกษตรกรนะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันหลายจุดเลยเดี๋ยวไปดูกันอีกนะครับตรงนี้เยอะมากๆเลยนี่คือ ร้านนกเคมีการเกษตรครับที่ตำบลแก่งหางแมว อำเภอแก่งหางแมว จังหวัดจันทบุรีครับนะครับขับรถมาจากนายอามนะครับก่อนถึงแยกแก่งนะครับประมาณสักก่อนห้าร้อยเมตรครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับทางด้านซ้ายมือก็จะเห็นร้านนี้เลยนะครับร้านเขาใหญ่มากๆเลยเรียกว่าเพียงพอต่อความต้องการกับลูกค้าต้องการสูตรไหนเขามีครบเลยนะครับนี่ที่นี่เป็นตัวแทน อ่า จำหน่ายรายใหญ่นะครับรายใหญ่ของ อ่าแก่งหางแมวด้วยนะครับเพราะล่าสุดที่นี่ลงมาอีกสิบห้าตันครับครั้งแรกสั่งลงมาสี่ตันครึ่งนะครับแต่มารอบเนี้ย นะครับล่าสุดเนี่ยสั่งลงมาสิบห้าตันเลยครับเดี๋ยวเรามาติดตามดูครับอีกห้องหนึ่งนะครับไปดูกันที่ร้านร้านเขาใหญ่มากๆเลยสต็อกเยอะมาก นี่ฮะ นะครับมีหลายห้องนะหลายช่องเลยนะครับ เอาไว้รองรับลูกค้าเห็นไหมปุ๋ยทั้งนั้นเลยครับผมนะครับนี่เถ้าแก่ปุ๋ยเลยนะครับที่เรียกว่าเถ้าแก่ปุ๋ยอยากเป็นอยากเป็นเถ้าแก่ปุ๋ยก็ดูฮะศึกษาดูได้เลยครับเนี่ยสต็อกต้องมีนะครับต้องมีสต็อกใหญ่ๆอย่างนี้ครับเอาไว้รองรับนะครับเนื่องจากว่าลูกค้าเยอะแล้วเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่แล้ว ร้านเกษตรเนี่ยเขาก็จะมีลูกไร่ลูกสวนของส่วนตัวบางคนก็เปิดอยู่แก่งอาจจะมีลูกไร่อยู่นู่นอยู่อำเภอท่าใหม่อยู่จังหวัดตราดอยู่จังหวัดระยองอยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่ครับก็จะมีลูกไร่ของเขาส่วนตัวก็มีอยู่แล้วนะเขาเขาก็จะบริการส่วนตัวของเขาเองนี่ฮะนี่มาล่าสุดเลยอันนี้อินทรีย์เพียว ชนิดเม็ดครับปุ๋ยอินทรีย์เบสฟาร์มเนี่ยครับชนิดเม็ดครับนี่อินทรีย์ร้อยตัวนี้ขายปังมากนะครับตัวนี้ห้าร้อยห้าสิบครับ ตัวนี้ห้าร้อยห้าสิบนะครับนะครับมีทั้ง ผสมอะไรครับเดี๋ยวโอ้โห มูลค้างคาวนะครับมีครบหมดเลยครับนะฮะเปลือกยูคาลิปนะครับมูลค้างคาวมูลเป็ดมูลไก่นะครับดินมันโดโลไมต์ตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยครับดินดีแน่นอนนะฮะแล้วก็คำว่ามูลค้างคาวนี่นะสาวก ค้างคาวก็ทราบดีอยู่แล้วว่าสุดยอดมากๆเลยนะฮะมากๆแล้วว่าใช้ดีนะครับตัวนี้มากๆเลยนะฮะกรดอะมิโนอะมิโนพร้อมหมดเป็นเสร็จเลยเรียกว่าในสูตรเดียวครบครับธาตุอาหารหลักรองเสริมครบถ้วนเลยนะครับปุ๋ยโดยสูตรเด็ดของโรงงานเราคือสูตร ดี ห้าเด็ด ห้า ดี นะครับห้าพลังนี่แหละ